เราไปคุยกินข้าวกินข้าวกันเสร็จปุ๊บพ่อก็โยนมาเลยบอกว่าโยอย่าลืมหาแบบแต่งงานหาสะใภ้ดีๆให้พ่อนะอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อ
อืม
อืม
ืม
ก็เลยบอกว่าเออป๊าคิดว่าน่าจะไม่ได้นะเออเพราะโยชอบผู้ชายพี่ชายคนโตก็รู้งานเขาบอกว่าป๊าเขารู้นานแล้วแหละ
อืม
ไม่มีพ่อคนไหนที่ไม่รู้หรอกว่าลูกเป็นอะไร
อืม
ตึง
Friday
นะ
ในวันที่เราจะให้ครอบครัวยอมรับในความเป็นเรา เห็นบอกว่ามีการเลือกวันด้วยเหรอคะ ในการที่จะแจ้งทุกคน
<chuckles>
เลือกฮะ
อืม
วันเกิด
อืม
เพราะวันเกิดเนี่ยมันต้องเป็นวันของเราเนาะ
ค่ะ ค่ะ
เออ
ใครจะมาแบบมาเม้งเราในวันเกิดเราไม่ได้วันเกิดเราคือเราเม้งเขา
อืม อืม อืมอืม <chuckles> ด
ค่ะๆเออๆๆ
ได้นะ บางครอบครัวเขาก็เม้งเราในวันเกิดนะอืม
อ๋อเหรอได้เหรอได้เหรอวันเกิดวันเกิดเรามันเหมือนเป็นวันของเราเป็นวัน special ของเราเพราะงั้นเราทำอะไรอ่ะอย่าว่าเรามากไง
อืม เออ
วันเกิดเราเนี่ยเราก็แบบนัดกินข้าวรวมเลยพี่ชายพี่สะใภ้อะไรเงี้ยพ่อแม่นู่นนี่น่ะกินกันปุ๊บก่อนกินเราก็บอกพี่ชายแล้วบอกว่ามามาที่ห้องโยก่อนนะกูบอกพ่อแม่นะบอกว่าเออกูเป็นเกย์นะ
ค่ะ อืม อืม อืม
เออ
อืม
บิวบอกว่าอ้าวเหรออ๋อเหรอ
น้ำเสียงนั้นหมายความว่า
อ้าวมึงไม่รู้เหรอ
อ๋อ หมายความว่า คิดว่าพ่อแม่เขารู้อยู่แล้ว
<laughs> แบบ
อะไรอย่างงี้เหรอ?
ไม่ มันอะมันบอกว่าอ้าวเป็นเกย์เหรอ
อ๋อ
คือพี่ชายก็ไม่รู้เหรอ?
ไม่รู้
คือเอาจริงๆว่ามันก็น่าจะรู้แหละ
อืม
แต่แต่มันคงแบบมันก็คงแกล้งแบบอ๋อ
ค่ะ เออ
อ๋อเหรออ๋อนึก
คือ
อ๋อเชิง
มันอาจ
แบบก็
เล่นเชิงจริง อะไรอย่าง
เดาเดา
ใช่ ๆ
งี้อืมอืม
เดาเดาแต่ก็ไม่รู้เพราะว่า
อ๋อ ก็แสดงว่าตอนนั้นน่ะที่บอกพี่ชายอะ ก็เหมือนเป็นการเปิดกับพี่ชายครั้งแรกเพราะว่า
ใช่
ค่ะ
พี่ชายก็ไม่เคยคุยอะไรกันเรื่องนี้มา
ใช่
ๆใน
ก่อน
แล้วตอนนั้นมันตลกตรงที่พี่ชายคนโตอ่ะก็เหมือนกับประมาณว่าจะบอกพ่อ
อืม
ว่าลูกคนที่สองอ่ะเป็นลูกผู้หญิงนะ
อืม
คือเอ่อภรรยาเขาท้องอยู่
อาๆ
อ๋อ ๆ ๆ คือหลาน
ๆ ๆ ๆ
แล้วแบบแล้วจะจะต้องมารีวิว
หลาน
อา
กันมันจะจะเสือกมารีวิววันเกิดกู
ๆ <laughs> อืมอืม
<laughs> อาแล้วยังไงคะแล้ว
<laughs> เออแบบแล้วคือพ่ออ่ะเขาบอกเขาเคยบอกลูกคนแรกไง
แล้วแล้วพอถึงตรงนั้น
อืม
ลูกคนลูกคนแรกเขาก็เป็นลูกสาว
ค่
อืม
เพื่อนนึกออกป่ะแล้วลูกคนจีนอ่ะ
ะๆอา ๆ
อือๆ
ลูกคนจีนจากลูกชายคนโตอ่ะ
เมื่อไหร่จะลูกชายล่ะ เมื่อไหร่จะลูก
อา
แต่ก็คือเหมือนกับว่าเออเขาอยากได้หลานชายแล้วพี่ชายก็เลยบอกว่าเอ้าชิบหายลูกคนที่สองจะรีวิวซะ
อืม
อืม
หน่อยว่าอ่ะเป็นลูกสาวอีกแล้ว
เขาก็ตั้งใจมาบอกเหมือนกัน ในวันนี้เหมือน
ในวันนั้น
ใช่
กัน
ใช่
อืม
และอีพี่คนที่สองก็บอกว่าอ้าวพวกมึงกูก็กะจะตั้งใจมาบอกเหมือนกันว่าคุยปรึกษากับภรรยาเพิ่งแต่งงานกันไปอะเนาะแล้วปรึกษาบอกว่าเอออาจจะไม่มีลูกนะ
อืม อืม อ้าว
โอ้โฮแต่ละอันนี่
อาจจะแบบ
อืม
อาจจะแพลนว่าเอออาจจะไม่มีลูกนะอะไรเงี้ย
อืม ๆ
ค่ะ
อืมเอ้า
วันเดียวกันหมด
บอกว่าของพวกมึงอ่ะพักก่อนเลยนะ
อืม
วันนี้ของกูนะ
<laughs> เจ้าของวันเกิด
<chuckles> เคลียร์กันก่อน
<laughs> เออ
อืม
ของมึงต้องพักนะวันนี้ของกูเออพวกมึงต้องแบบเป็น
อืม อืม
backup ให้กูอะไรเงี้ยแล้วก็ไปบอกพ่อแม่ปุ๊บแล้วก็ไปคุยกินข้าวกินข้าวกันเสร็จปุ๊บพ่อก็โยนมาเลยบอกว่าโยอย่าลืมหาแบบแต่งงานหาสะใภ้ดีๆให้พ่อนะอะไรเงี้ย
อืม อืม
อ
อืม
อืม
ืม
ก็เลยบอกว่าเออป๊าคิดว่าน่าจะไม่ได้นะเออเพราะโยชอบผู้ชาย
ตรงนั้นเลย
ตรงนั้นเลยเพราะว่าจังหวะมันมาแล้ว
อือ ๆ ๆ ๆ
เวลาที่มันถึงจังหวะที่ต้องพูดอ่ะเราจะรู้เอง
<chuckles> เออ
อา ๆค่ะ
ว่าถ้ามึงพลาดตรงนี้ปุ๊บเนี่ยมึง
อืม
มึงเปิดประเด็นนี้ไม่ได้แล้วนะ
มันจะเข้าไม่ถูกแล้ว
มันจะเข้าไม่ถูกแล้วเพราะเขาส่งมาแล้วปุ๊บเนี่ย
อืม อืม
ค่ะ
เราต้องเตะเข้าโกเท่านั้น
ค่ะ
อืม
เราก็เลยพูดเลย
เขี่ยบอล อา
ก็เลยพูดปุ๊บป๊าก็ อึ้ง อึ้งเสร็จปุ๊บพี่ชายคนโตก็รู้งานเขาบอกว่า ป๊าเขารู้นานแล้วแหละไม่มีพ่อคนไหนที่ไม่รู้หรอกว่าลูกเป็นอะไร
อืม อืม
ตึง
คือแบบเหมือนกับมีมือไปค้ำ ค้ำพอ คอพ่ออยู่
ใช่
ไม่ว่าเขาจะพูดอะไรอะ
คือ ไม่ได้มุสาว่าปึ้
ปึ้
ง
ง แล้วป๊าว่าไง?
<laughs>
ป๊าอึ้งไปเลย
ใน ในตอนนั้นเราคิดไหมคะว่า <tsk> อะไรจะเกิดขึ้นตรงนั้นบ้าง
เหมือนละครเลยอะ นี่ลุ้นอยู่
เออ
เออๆ
ว่าป๊าจะพูดว่าอะไร หรือป๊าจะทำยังไง
พูดไม่ออกเลย
อืม
พูดไม่ออกเลยเพราะว่าเอ้าถ้าพูดบอกว่าไม่รู้
อืม
ไอ้
ก็ไม่ได้ บอกแล้วว่า
ไอ้ไอ้พี่ค้ำคอไว้แล้วนะ
มือมันค้ำคออยู่
เออ
ว่าเออแล้วพี่มันเพิ่งมีลูกลูกโตแค่นี้
อืม
แล้วพี่พูดโอ้โหพูดประโยคยิ่งใหญ่ขนาดนั้นน่ะ
ค่ะ
อืม
พ่อต้องรู้สิ
อืม
ๆ แล้วยังแล้วไง
เออ
พอตรงนั้นแล้วไงคะ ทุกคนเงียบ
ทุกคนก็เงียบแล้วแม่ก็แม่ก็บอกว่าเออเป็นอะไรก็เป็นอะไรก็ได้ลูกแค่เป็นคนดีก็พอเนาะ
อืม อืม
อืม
อ่ามา
แม่ก็ทุบไปดอก สาม
แม่ก็ทุบมาเหมือนกับว่าเออสวยจบ
ค่
อืมอืม
สวยแล้วแล้วเราก็บอกว่าขออย่างเดียวอย่ามีความรักนะลูกเอ้า
ะ ๆ ๆ ทำไมอะ
แม่พูดเหรอ?
แม่แม่มาไงอ่ะ
ทำไมอะ
อืม
นั่นน่ะดิ
ค่ะ
เออแล้วแล้วแบบแล้วเสร็จแล้วปุ๊บแม่ก็บอกว่าเออเพราะว่าแบบเวลาผู้ชายผู้ชายมีอะไรกันอ่ะจะเป็นเอดส์เนาะตึง
มันเป็นชุดความรู้อันหนึ่งใน
ใช่อืม
ยุคหนึ่ง
ยุค
ที่เขาเชื่อ
ยุคหนึ่งเขาจะมีความ
ยุคเก่าอ่า
อืม
รู้สึกว่านี่แหละมัน
เรา
อืม
จะต้องเป็นแบบเอชไอ
อันตรายนะ
เราก็เข้าเราก็เข้าใจเออเราก็นึกว่าแม่แม่ไปอยู่นิวยอร์กมาเมื่อไหร่เหรอ
วี นะอะไรอย่างเงี้ย ค่ะ
<chuckles> อืม
เออแม่ไป
<laughs>
อืม
โตมาที่นิวยอร์กเหรอ
อือๆ
แบบรู้เรื่องดีเชีย
อืม
เอออะไรวะเนี้ยเราก็เราก็บอกพี่ชายคนกลางก็บอกไปบอกว่าเออเออมึงก็ดูแลตัวเองดีๆแล้วกันนะเดี๋ยวมันก็มีวิธีป้องกันนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยเออก็
อืม อาๆ อืมอืม
รู้สึกวันนั้นมันปลดล็อกไหมคะ?
จบกันไป ปลดล็อกมาก
อื้อฮือ
อืม
ปลดล็อกปลดล็อกมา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 กเลยฮะเพราะว่าเพราะว่าเรื่องเนี่ยเราแคร์อย่างเดียวคือแคร์พ่อแม่
อืม
ค่ะ
แล้วหลังจากนั้นคนอื่นเนี่ยเรารู้สึกว่าไม่ใช่เรื่องของเขา
อืม อืม
อืม
แต่อันเนี้ยเรารู้สึกว่ามันเป็นเรื่องของพ่อแม่ด้วย
อืม
ค่ะ
เพราะว่าเพราะว่าถ้าใครมามาว่าเราให้พ่อแม่เราฟังเราไม่อยากให้เขาทุกข์ใจ
ค่ะ อืม อืม อืม
อืม
ค่ะ
จ้ะอืม
นะคะ
แต่ถ้าเขารู้จักปากเราก็คือจบ
ทุกคนคะ คุยอย่าง Proud เม้าท์อย่าง Pride ค่ะ
และอย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่ง ติดตามพวกเราด้วยนะคะ